สวัสดีครับพวกเรา รู้เรื่องก่อนนอนครับ คืนนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของเซเฮราซาดกับนิทานพันหนึ่งราตรีนะครับ ก็นิทานพันหนึ่งราตรีนะครับเป็นเรื่องราวของ ราชาอาณาจักรแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าชาเรยาตครับ ในตอนต้นนั้นเขาก็ไม่ใช่ราชาที่ชั่วร้ายหรือโหดเหี้ยมอะไรแต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็จับได้ว่ามเหสีของเขานั้นเป็นชู้กับทหารนายหนึ่งภายในวัง ราชาที่โกรธแค้นมากจึงสั่งประหารคนทั้งคู่ครับ และได้ตีตาผู้หญิงว่าชั่วร้ายเหมือนกันทั้งโลกเพราะแบบนั้นราชาจึงไม่คิดจะแต่งงานอีกครับ เหล่าขุนนางนะครับที่เห็นดังนั้นจึงเป็นกังวลว่าราชบัลลังก์จะว่างลงเหล่าขุนนางจึงได้ทำการโน้มน้าวให้ราชาหาคู่ครองใหม่ราชาที่ไม่เต็มใจแต่ก็เห็นถึงความสำคัญของปัญหาจึงได้แต่งงานกับหญิงพรหมจารีนางหนึ่งครับ แต่เพียงแค่ผ่านไปหนึ่งคืนสตรีนางนั้นก็ถูกประหารทันที กลายเป็นว่าแม้ขุนนางจะเต็มไปด้วยความหวังดีแต่การที่บาดแผลทางใจของราชาชาเรยาตนั้นยังไม่หายดีกลับกลายเป็นการนำมาซึ่งหายนะแก่เหล่าหญิงสาวที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่จำนวนมากครับ โศกนาฏกรรมยังคงดำเนินขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ว่าจะเป็นความผิดแม้เพียงเล็กน้อยแค่ไหนในตอนเช้าพวกนางก็ต้องจบที่ลานประหารกันทุกคนครับ เหล่าหญิงสาวพรหมจารีต่างก็รีบเร่งแต่งงานหาคู่หรือหนีไปที่อื่นจนสุดท้ายก็ไม่สามารถหาหญิงพรหมจารีมาให้ราชาได้อีกครับ เมื่อเห็นดังนั้นนะครับเซเฮราซาดลูกสาวของขุนนางผู้ใหญ่คนหนึ่งจึงเสนอตัวเป็นมเหสีแก่ราชาแม้ว่าคนเป็นพ่อจะไม่เห็นด้วยก็ตามครับ เซเฮราซาดนั้นได้ออกกลอุบายโดยขอราชาชาเรยาต ว่าให้นางได้พาน้องสาวคนเล็กของนางเข้าไปในห้องหอด้วยเพื่อฟังนิทานจากนางเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งราชาก็ยินยอมครับ ส่วนนิทานที่นางได้เล่านั้นทำให้ราชารู้สึกประทับใจและชื่นชอบเป็นอย่างมากครับ เพียงแต่นิทานที่เล่านั้นเป็นเรื่องยาวเมื่อถึงเวลาเช้าเซเฮราซาดก็จำเป็นจะต้องหยุดเพื่อให้ราชาได้ไปทำงานของตนครับ ด้วยความที่ว่าราชาอยากจะรู้ตอนจบของนิทาน ทำให้ราชาไม่อาจตัดใจจะประหารนางได้ครับ นิทานนั้นได้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆเมื่อเรื่องใหม่จบเรื่องเก่ากลับยังคงดำเนินต่อ นิทานที่เซเฮราซาดเล่านั้น มีมากมายหลายรูปแบบเลยครับ ทั้งเรื่องที่ไม่อาจคาดเดาเรื่องที่ไม่ได้รับผลตามที่ควร เรื่องที่ให้ข้อคิด เรื่องตลกขบขันบทกวีล้อเลียน การผจญภัยเวทมนต์สัตว์ประหลาด หรือแม้แต่แนวอีโรติกก็มีครับ จนกระทั่งเวลาผ่านไป หนึ่งพันหนึ่ง คืนนิทานนี้ก็ได้จบลงเซเฮราซาดนั้นเตรียมรับโทษประหาร แต่เพราะนิทานของนางนะครับ ได้ขัดเกลาจิตใจของราชาชาเรยาตทีละนิดทีละนิด จนราชาได้เปลี่ยนความตั้งใจและได้แต่งตั้งให้นางเป็นมเหสีช่วยเหลืออาณาจักรด้วยปัญญานั้นต่อไป สำหรับนิทานพันหนึ่งราตรีนะครับ หรืออาหรับราตรี เชื่อกันว่าเกิดขึ้นในยุคที่กรุงแบกแดด เป็นศูนย์กลางการค้าขายของชาวเปอร์เซีย ยุโรป แอฟริกา และจีนครับ ต่างมาทำการค้าขายกัน โดยที่พวกเขาไม่ได้แลกเปลี่ยนกันแค่สินค้าเพียงอย่างเดียวครับ เขายังนำเอาความรู้ วัฒนธรรม และเรื่องเล่ามาอีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง ประวัติศาสตร์ นิทานพื้นบ้าน กลายเป็นสิ่งที่ชาวแบกแดดนะครับ พูดคุยกันปากต่อปาก จนเรื่องราวนะครับ ถูกร้อยเรียงกันกลายเป็นนิทานพันหนึ่งราตรี หรืออาหรับราตรีครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันมาจนจบ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นติชมกันได้นะครับ ทุกช่องทางเลย เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ พวกเรารู้เรื่องก่อนนอนครับ ฝันดีมากๆครับ